สาวน้อยบ้านไร่ ตอนที่สิบสอง ไบรท์กับลูกพีชยังมาแอบคุยกันอยู่ข้างกำแพงเหมือนเดิม แต่ระหว่างที่ทั้งสองกำลังคุยหัวเราะเล่นกันอยู่นั้น แม่ของลูกพีชก็เดินมาเจอจนได้ ลูกพีช แม่ ลูกพีชหน้าซีดเผือด เพราะยังไม่ได้บอกเรื่องของไบรท์ให้แม่รู้สักที พอไบรท์เห็นแม่ของลูกพีชก็รีบพนมมือไหว้ สวัสดีครับคุณน้า นี่สองคน แอลเห็นแบบนั้นก็ประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดได้ เธอสังเกตมานานแล้วว่าลูกพีชต้องกำลังมีแฟนอยู่แน่ๆ เธอก็รอให้ลูกมาบอกเธอด้วยตัวเอง แต่แค่ไม่คิดว่าจะเป็นหลานของพ่อเลี้ยงสอนคนนี้จริงๆ มาคุยกันหน่อยนะสองคน ว่าไงเราลูกพีช เรื่องนี้ผมผิดเองครับ ที่นัดให้ลูกพีชไปเจอแบบนั้น ทั้งๆที่ผมควรจะเข้านอกออกในอย่างถูกต้อง รู้ตัวก็ดี ผมต้องขอโทษคุณน้าทั้งสองด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตเลยนะครับ ผมรักลูกพีช อยากจะขออนุญาตคบกับลูกพีชครับ คำพูดชัดเจนของไบรท์ทำให้พ่อเลี้ยงพีพยักหน้าพอใจอยู่ในที เพราะชอบความตรงไปตรงมาอย่างลูกผู้ชาย ไบรท์เองก็ไม่ได้แย่ในสายตาของเขาหรอก ลูกรักใคร เขาก็ไม่มีปัญหาทั้งนั้น แต่ภรรยาเขานี่สิ แล้วพ่อเลี้ยงสอนรู้เรื่องนี้หรือยัง แล้วยอมให้เรามาคบกับลูกพีชเหรอ คือว่า อ้ำอึ้งแบบนี้ พ่อเลี้ยงสอนคงไม่ได้เห็นดีด้วยใช่ไหม นี่แต่ไบรท์ ฉันเองพูดตรงๆนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ปัญหามันอยู่ที่ตาของเธอ ถ้าจะให้ฉันยอมเกี่ยวดองกับไร่นู้น ฉันต้องการรู้ว่าลูกพีชจะไม่ถูกตาของเธอรังแกแบบที่ผ่านมาอีก ผมต้องขอโทษสำหรับเรื่องที่ผ่านมาแทนคุณตาด้วยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังพยายามคุยกับคุณตาอยู่ ทั้งแอลและพ่อเลี้ยงพีถอนหายใจ รู้ว่าคนแก่น่ะหัวดื้อ ยิ่งกับพ่อเลี้ยงสอนตัวแสบด้วยแล้ว จะไปเปลี่ยนใจ เปลี่ยนความอยากเอาชนะที่มีอยู่ในตัว คงยาก ลูกพีช ลูกรักเขาไหม เมื่อถูกผู้เป็นแม่ถาม ลูกพีชก็หันไปสบตากับไบรท์ ค่ะแม่ เฮ้อ งั้นก็ได้ แต่แม่อยากให้ตาไบรท์ไปเคลียร์กับทางครอบครัวตัวเองก่อน ค่อยไปมาหาสู่กัน ถ้าทำไม่ได้ก็ยังไม่ต้องมาเจอกัน แม่ของลูกพีชมีประกาศสิทธิ์มาแบบนั้น ไบรท์เลยค่อนข้างกลุ้มใจ ก่อนจะกลับก็โบกมือลาให้ลูกพีชหงอยๆ น่าเศร้าทั้งสองคน อุปสรรคก็เห็นจะเป็นก้างชิ้นโตอย่างตาของไบรท์ พ่อเลี้ยงสอนจอมแสบนั่นแหละ หลังกลับมาจากไร่พัฒนา ไบรท์ก็พยายามหาโอกาสเปิดใจกับคุณตา แต่ฝ่ายนั้นก็ดื้อซะเหลือเกิน จนไม่เปิดโอกาสให้เขาได้คุยเลย แถมช่วงนี้งานในไร่ก็หนักหน่วงมาก เพราะเป็นช่วงที่ส้มกำลังทยอยให้ผลผลิต เลยมีหลายเรื่องที่ต้องทำ ไบรท์เองก็ทำได้เพียงส่งข้อความหาลูกพีช แต่ไปเจอไม่ได้ เพราะเขายังไม่มีโอกาสคุยกับคุณตา งานตรงหน้าก็ล้นมือ ปัญหาหัวใจก็มาลุมมาตุ้ม เป็นไบรท์นี่เหนื่อยเอาเรื่องเลย ช่วงธันวาคมและมกราคมจะเป็นช่วงที่ส้มให้ผลผลิตมากที่สุดและดีที่สุด แต่ปัญหาที่พบบ่อยๆของทั้งไร่พ่อริงสอนและไร่พัฒนา คือช่วงนี้ใบไม้จะแห้งกรอบ และพื้นที่รอบๆยังเป็นพื้นที่ปลูกข้าวโพดของเกษตรกรในพื้นที่ ที่เก็บเกี่ยวแล้วแต่ก็ยังมีต้นแห้งของข้าวโพดอยู่ และพื้นที่ถัดออกไปก็จะเป็นผืนป่าผืนใหญ่ มีปัญหาไฟป่าทุกปี ช่วงนี้จึงต้องเฝ้าระวังเรื่องฟืนไฟ ยิ่งกับคนต่างถิ่นหรือนักท่องเที่ยวที่เผลอทิ้งก้นบุหรี่ไว้ข้างทาง แล้วยังดับไม่หมด ยิ่งเป็นอันตรายมาก เพราะถ้าไฟมันลามทีก็ลามแบบโหมเป็นพายุ เพราะบวกกับลมแล้งลมหนาว แม้ส้มจะเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้ทิ้งใบมาก แต่หญ้าแห้งรอบๆข้างหากไม่ตัดให้ดี ก็จะกลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีได้เหมือนกัน ไบรท์กำลังเตรียมจะให้คนไปตัดหญ้ารกๆ ที่ขึ้นอยู่รอบไร่ในวันพรุ่งนี้ แต่คืนนี้ก็ต้องสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะมีเสียงมาเคาะประตู มีอะไร ไฟลามทุ่งครับคุณไบรท์ ตอนแรกผมนึกว่าควันจากชาวบ้านที่ไหนได้ ไฟไหม้ไร่ข้าวโพดข้างๆนี้ ตอนนี้ลามติดมาถึงต้นไม้ที่เราปลูกเป็นรั้วข้างกำแพงไว้แล้วครับ คนงานที่มาเคาะประตูรีบพูดจนลิ้นแทบพันกัน โชคดีที่ไบรท์ให้คนงานสองสามคนเปลี่ยนเวรยามเฝ้าไร่ตอนกลางคืนในช่วงนี้ เพราะกลัวเรื่องไฟป่านี่แหละ งั้นรีบเกณฑ์คนไปเอาถังดับเพลิง แล้วก็ช่วยกันไปหาน้ำมาดับไฟด้วย ไบรท์รีบโทรแจ้งหน่วยงานฉุกเฉินของอำเภอ แต่กว่ารถดับเพลิงจะมาถึงก็คงไม่ทันการ เพราะพื้นที่ไร่ค่อนข้างห่างไกลจากตัวอำเภอที่ตั้งอยู่ของสถานีดับเพลิง พ่อเลี้ยงสอนได้ยินเสียงเอะอะโวยวายของคนงาน ก็รีบเปิดประตูออกมา ก็เห็นไบรท์กำลังเตรียมตัวออกไปข้างนอก มีอะไรเหรอตาไบรท์ ไฟไหม้ครับคุณตา ฮะ เกิดอะไรขึ้น ไฟลามไร่ข้าวโพดข้างๆไร่เราครับ คุณตารออยู่ที่นี่นะครับ ไม่ต้องออกไปเสี่ยง เดี๋ยวผมกับคนงานจะช่วยกันดับไฟเอง ตาไบรท์แกระวังตัวด้วยนะ ครับคุณตา พ่อเลี้ยงสอนมองตามหลังหลานชายไปอย่างเป็นกังวล สถานการณ์ไฟไหม้ดูจะลามเร็วกว่าที่คิด เพราะหญ้าที่ตัดทิ้งไว้จนแห้ง แต่ยังไม่ได้นำออกไป ผสมกับต้นไม้แห้งหลายต้นที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี คุณไบรท์ครับ ไฟมันลามเร็วมากครับ กลัวก็แต่จะลามไปถึงแปลงที่เราปลูกส้มสายน้ำผึ้งเอาไว้ ไม่ได้นะ จะปล่อยให้เสียหายไม่ได้ แปลงนั้นสำคัญมาก เราต้องตัดส่งผลผลิตอาทิตย์หน้า ไม่อย่างนั้นไร่เราเสียหายหนักแน่ ตอนนี้เกณฑ์คนงานทุกคนมาหมดหรือยัง มาแล้วครับ แต่พรุ่งนี้เป็นวันหยุด คนงานส่วนใหญ่ก็กลับบ้านกันหมด ไม่เหลือใครอยู่ที่บ้านพักคนงานเลย ปกติแล้วคนงานจะมีบ้านพักคนงานอยู่ในไร่ และจะมีวันหยุดประจำเดือนที่หยุดกันสองสามวัน พอให้ได้กลับบ้านที่ต่างอำเภอหรือต่างจังหวัด คืนนี้จึงเหลือคนงานไม่เยอะในไร่ ยิ่งไบรท์ได้ฟังแบบนั้นก็ยิ่งเครียด สถานการณ์ไม่ค่อยดีเอาซะเลย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่สิบสอง ตอนหน้าก็ตอนอวสานแล้วนะทุกคน แต่ไร่ของพ่อริงสอน ไฟป่าลามมาแบบนี้ ไบรท์จะปกป้องไร่ของเขาได้ไหมนั้น ตอนอวสานมาพรุ่งนี้ มาร่วมลุ้นไปกับบทสรุปด้วยกันนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง SIMSTORY ด้วยนะคะ ยังมีละครซิมสนุกๆให้ดูอีกเพียบเลยนะ กดเลย